สวัสดีครับพี่ลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองงามวงศ์วานนทบุรีนะครับยินดีต้อนรับครับวันนี้พี่ลูกค้านิสสันพีเซียนะครับเข้ารับบริการนะครับเติมน้ำยาล้างหัวฉีดจาก AMSOIL นะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับขวดนี้นะครับเหมาะสำหรับน้ำมันครึ่งถังนะครับใช้ไปได้เลยนะครับมันจะไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับฉีดผ่านหัวฉีดนะครับแล้วก็สตาร์ทรถใช้งานตามปกติเนาะน้ำยานะครับที่ผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะวิ่งผ่านตัวหัวฉีดนะครับทำความสะอาดนะครับขจัดคราบยางเหนียวและสิ่งสกปรกต่างๆนะครับทำให้หัวฉีดกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับผม คันนี้ก็เติมแป๊บเดียวครับไม่นานครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับปกติขวดละ600 บาทตอนนี้เราจำหน่ายแค่ขวดละ500 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสั่งเข้าไปเติมที่บ้านนะครับก็ได้เหมือนกันต่างจังหวัดเราจะส่งฟรีนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจเข้ารับบริการนะครับยินดีต้อนรับนะครับโทร 0865691915 นะครับร้านยางเจริญรุ่งเรืองนนทบุรีงามวงศ์วานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ